สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รถไฟไทย จะพาไปชมการทำงานของการสร้างทางรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมาให้ชมบ้าง ตามไปดูครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องรถไฟไทย เรามาอยู่กันที่บ้านปงเตา อำเภอเงาลำปาง อาบีหนึ่งสองสี่นะครับหนึ่งสองสี่ มาปรับแบบกันนะครับ ใช้เวลาสักชั่วโมงนะครับประมาณนี้ ฝน ฝนลงเม็ดมานะครับ แฉะๆหน่อยเนี่ย นะครับแต่ก็ไม่มากมายเท่าไหร่ พอเป็นพอน้ำขัง เบอร์สามนะครับ เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก เบอร์สามมาอยู่กัน เบอร์สามนะครับเบอร์สอง อยู่เบอร์หนึ่ง
ถึงตารางเมตรวัดลงทั้งหมดเลยได้ไหมก่อสร้างอ่ะ
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้ เช้านี้ น่าจะเป็นพายุฤดูร้อนนะครับ ทำให้ อากาศ เย็นลงมาหน่อยนึงนะครับไม่ร้อนมากเท่าไหร่
ต้องอีกหาเส้นอ่ะ
มีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า สิบแปดต้นนะครับ อา บี ละหกต้น สิบแปด <coughs> โทษ สิบแปดต้นนะครับ อา บี ละหกต้นหกสาม สาม อา บี สิบแปดต้น นี่ครับร่องรอย พายุฤดูร้อน ยังมีน้ำ ขังบ้างนิดหน่อยครับ อา บี หนึ่งสองสามนะครับ ที่เรามาให้ไว้ เราอยู่ตรง อา บี หนึ่งสองสี่ ช่วงนี้ ปรับกันเบอร์สามนะครับ ใช้เวลานานนะครับเป็นชั่วโมงนะครับ หนึ่งสองห้าเลยก็พายไป อีกหกต้นนะครับ นี่คือ เอ หนึ่ง นะครับ อพาร์ตเมนต์ เอาไว้แขวนคานกับเสา ครับ อพาร์ตเมนต์มีปิดหัวปิดท้ายนะครับเอาไว้แขวนคาน นะครับปิดหัวปิดท้ายอพาร์ตเมนต์ เอ หนึ่ง เอ สอง ปิดหัวปิดท้าย ก็พา ท่านผู้ชมนะครับเดินเลาะ บรรยากาศบ่ายๆ เมื่อเช้าห้างานนะครับไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆเลย นะครับงานเยอะ ตีจากพะเยามานะครับ น่าจะไปเยอะนะครับ สิบเซน ครับ ครับข้าวโพด ปลูกกันทั้งปีนะครับปลูกข้าวโพดมะเขือ ริมโน่นก็เป็นพหลโยธินนะครับ สัก แปดร้อยเมตรก็มองถึงถนนเห็นรถวิ่งแหละ เรียบเคียงคู่กันไปกับ ทางรถไฟ อยู่ประมาณช่วงกมเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก นะครับกมที่เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก ประมาณนี้นะครับ พหลโยธินกมเจ็ดเก้าหก เก็บภาพนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชม พอประมาณนะครับ ใช้เวลาสักชั่วโมง เมื่อเช้าห้างานไม่ได้ลงคลิป แอดมินไป หาหมอมานะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิป ช่วงบ่ายๆก็ลงสักคลิป อัปเดตความคืบหน้าของ การสร้างทางรถไฟ สายเชียงรายนะครับ ข้าวโพดนะครับบรรยากาศข้าวโพดมะพร้าว รอบๆบริเวณสายงาน แบบกองเสร็จแล้วนะครับ อาร์ บี หนึ่งสองสามนะครับกำลังบั้มปูนกันอยู่ หกต้นนะครับ อาร์ บี หนึ่งสองสาม หกต้น อาร์ บี หนึ่งสองสี่ หกต้น หนึ่งสองห้า หกต้น สิบแปดต้น หนึ่งสองหกก็ข้ามไปอีกประมาณสัก เกือบเกือบกิโลเมตรนะครับข้ามเขาไป นะครับ เดินขึ้นดอยไป นู้นแหละนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องนะครับญาติๆกัน เอฟ ซี นะครับที่เข้ามา ชมเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มยอดวิวยอด Subscribe ให้แอดมิน นะครับ ก็ แอดมินพยายามเสนอ คลิปประมาณนี้แหละสร้างทางรถไฟนะครับ เพื่อ สร้างสรรค์นะครับ ให้ความรู้ ความเจริญสู่ชุมชนสู่ภูมิภาคนะครับ อัปเดตทุกวันนะครับอัปเดตทุกวัน นะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวเรา มาชมกันคลิปต่อไปนะครับ ตามมานะครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ